ครับอ่าตอนนี้นะครับฝนก็ตกแล้วนะครับ นี่นะครับมาเบิ่งผมสิถอนกล้าไปโยนเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่วิธีดึงออกมานะครับ เอาใส่ตะกร้านะครับ ดึงมา ดึงง่ายๆครับ ดึงง่ายๆเนาะอันนี้ผมดึงมือเดียวเพราะว่ามือหนึ่งถือถือโทรศัพท์นะครับ ก็จะดึงทิ้งใส่ตะกร้าไว้นะครับ มันพอโยนแล้วครับในฝนตกพอดีมื้อนี้เนาะสิได้โยนให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่นะครับกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ฝนตกคืนเดียวครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำเลยตอนนี้นะครับอ้าวผมสิมาโยนให้เบิ่งเด้อนะครับ นี่นะครับที่ผมดึงออกจากอ่าถาดก้านะครับ เอาแกว่งลงไปเลยพี่น้อง แกว่งลงไปเลยนี่แกว่งลงไปเลยปุ้มหนักแกว่งลงไปเลยครับ ไปเลยนะครับ สบายสบายนะครับ อันนี้เฮ็ดได้เฉพาะหน้าตมนะครับ หน้าทรายเนี่ยผมก็บ่จะเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะ อันนี้ผมปั้นไว้นะครับฝนตกมาก็โยนได้เลยพี่น้องนะครับ สบายนะครับ หน้าตมนี่สบายนะครับ โยนไปเลยนะครับ นี่นี่ครับที่ที่เขาโยนลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสักสองสามมื้อมันมันก็ลุกยืนเองแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวก็เขียวขจีนะครับ ผมสุดยอดเลยนะครับ สุดยอด